ไอเนี่ยเป็นโรคกลัวสังคมขนาดนั้นเอ้ยโอ้โหกี่คนวะเนี่ย ตอนนั้นก็มี ไอ้บ้าเอ้ยเวนเอ้ยเฮ้ย ดีครับทุกคนผม Domerlost และตอนนี้เราอยู่กับเกม INTROVERT เป็นเกมสั้นๆที่เล่าถึงตัวเราที่อาศัยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งที่เป็น INTROVERT เรื่องย่อของเกมก็ไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะเลยครับงั้นก็เข้าเกม มันก็ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้วนับตั้งแต่โจอี้เขียนจดหมายฉบับสุดท้ายเขาก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่ยังอยู่กับฉันจนถึงตอนนี้เขาสัญญาว่าวันหยุดพักร้อนของเขาจะมีไม่นานฉันเชื่อว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแล้วในวันนี้ฉันก็จะเขียนจดหมายจากเขาในตู้ไปรษณีย์ของฉันหรือเขาอาจจะตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ฉันนะ โจอี้น่าจะเป็นเพื่อนของเราอีกคนหรือเปล่าอ่านแล้วยังงงเลยครับ คุณต้องการตื่นอีกครั้งหรือไม่ ใช่อะโจอี้ต้องการฉันไม่ฉันไม่แน่ใจเราไม่ได้ใจดิ อ้าว I'm not sure มันก็บังคับให้เราตื่นอยู่ดีเหรอ นี่น่าจะเป็นบ้านของเราหรือโจอี้วะ ฉันต้องไปตรวจที่ mailbox ตรวจที่ mailbox อีกครั้งเหรอเพื่อน อู้อย่ามอง มองแล้วจะเกิดขึ้น มอง ฉันเห็นพวกเขา งั้นผมลองตอบ choice แรกดิ โจอี้ต้องการฉัน เอาเฮ้ย ทำไมประตูเปิดไม่ติดอ่ะ เอ๊ะ ฉันต้องไปตรวจที่ mailbox ข้อความเหมือนเดิม อ่ะไม่มองก็ได้ไอ้หนุ่ม เพราะแล้วไม่มีใครตอบเฮ้ยเพื่อนไปเปิดให้หน่อยได้ไหมเหรอ <laughs> เฮ้ยมันจะช็อตอะไรเว้ยมันตามมาไหมเนี่ย ทุกคนกำลังมองฉัน ใช่ไหมอ้าว รู้สึกไม่ปลอดภัยเกิดอะไรขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ดิเปิดประตู อย่าไปมองโอเคอะหันหน้าจุ่มกำแพงเลย พวกเขากำลังมองฉันอยู่ใช่ไหมเอ่อใช่พวกเขากำลังมองอยู่ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ เราคุยกับตัวเองเหรอ นั่นเพื่อจินตนาการหรือเปล่าเพื่อในจินตนาการของเราเหรอ เคาะแล้วไม่มีใครตอบครับ อ๋อนี่เป็นอพาร์ตเมนต์มากกว่าเป็นบ้านนะเนี่ยอุ้ยอีกแล้วเหรอ ถอยหลังเลย ใจเย็นเพื่อนฉันต้องการเคาะประตู ทำไมมองไม่ได้ผมไม่เข้าใจเลย ไอเนี่ยเป็นโรคกลัวสังคมขนาดนั้นเอ้ยโอ้โหกี่คนวะเนี่ย ตอนนั้นก็มี ไอ้บ้าเอ้ยเวนเอ้ยเฮ้ย ต้องค่อยๆหน้าจุ่มกำแพงไว้ทุกคนก็ดูกำแพงไว้นะทุกคนนะนี่กำแพงสวยจะตาย เพื่ออะไรวะเนี่ย เราได้อะไรมา กดไปละ เวียนเอ้ยเวียนเอ้ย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 โอ้โหเยอะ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  โอ้โห สำรวจหน่อยไม่ได้เลย เอว เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเค ฟิว นึกว่าติดสละไปไม่ได้สละ ไปแล้วเหรอ เคาะแล้วไม่มีใครตอบ น่าจะต้องกลับไปที่ห้องของเราครับ ไอ้ยังยังอยู่อีก ชู เอาเฮ้ยทำไมผมไปไม่ได้เนี่ยเฮ้ย โอเค โอ้ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย ที่กล่องจดหมายมันว่างเปล่าอีกแล้วอากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างอากาศดีมากเลยฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ดีกว่า มันเปิดดูหน้าต่างไม่ได้นี่ ใช่เปิดดูไม่ได้ ทีวีก็กด interact อะไรไม่ได้เลย วิทยุ มี quest อะไรเราทำอีกไหม มันไม่อยู่แล้วครับ ขายเหรอ for sale ห้องนี้ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ แล้วเราควรไปไหนเนี่ย quest ไม่ได้บอกอะไรผมเลย แล้วไอ้ตัวนั่นมันยังอยู่อยู่ไหม แล้วไหนเพื่อนของเราอะ ไม่เห็นเหมือนในคำอธิบายของเกมเลย โอ้ย นี่ moonwalk เอ้ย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 โอเคโอเคใจเย็นใจเย็น โอเค ผมก็แค่อยากอะเช็คดูนะ ไม่มีใครอยู่ หรือต้องมาดูดูกล่องจดหมายเหมือนเดิม จริงด้วยฮะ มันว่างเปล่า กลับดีกว่าโอ้ย อย่ามองที่พวกเขา ทำไมเราถึงมองไม่ได้ไม่ค่อยเข้าใจโอ้ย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  โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีละโอ้ย <laughs> เอาให้ได้เลย โอ้ยแต่มันชอบติดมาในตรงขั้นสุดท้ายพอดีเลยเนี่ย เห็นปะติดละ ปิดประตูเลย มีจดหมายขยะเยอะเกินไป ฉันควรจะเมินจดหมายพวกนั้น อยู่ในห้องฉันรู้สึกปลอดภัยใช่ไหม ใช่ ฉันต้องการออกไปข้างนอกถ้าอยู่ในห้องมันก็รู้สึกปลอดภัยนะ แต่เป็นผมผมก็อยากไปดูข้างนอกมากกว่าแบบว่าข้างนอกมันมีอะไรอ่ะ เนี่ยห้องมันมีแค่นี้เองอ่ะ แล้วผมก็คงเบื่อแย่เลยมีทีวีเครื่องเดียวเนี่ยนะ จริงบันเทิง entertain เอ้าเปิดวิทยุได้เหรอ เหมือนเดิมปะขอลองขอลองฟังก่อนนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าวิทยุมันจะสื่ออะไรหรือเปล่า ไม่มีใครอยู่เหมือนเดิม รอบนี้เราก็ได้ต้องลงไปเอาจดหมายเหมือนเดิมนะ โอ้ยตายมันยืนมองตรงนั้นเลยเหรอ ปึ๊บปั๊บปืนวอล์กอ้าวมันดูเหมือนว่าบางอย่างผิดปกติใช่แน่นอนฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ ไม่มีคนอยู่แล้วครับ for sale ขายไปแล้ว ปึ๊บ ซิกแซกซิกแซกโอ้ให้ตายเถอะ เพิ่มความ hardcore พี่ชาย กล่องจดหมาย โอ้ให้ตายเถอะมันเยอะเกินไปเลยไหม อ้าย อ้ายอุ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย โอเค โอ้ลืมตัวนี้ไปตัวหนึ่งเลยติดบันไดอีกแล้วผมติดบันไดอีกแล้วไอ้บันไดบ้านี่ เฮ้ยขึ้นไปดิวะเฮ้ยบักบ้าอะไรเนี่ย โอเค ไอ้บ้าเอ้ยมาถูกจังหวะซะด้วยบักอีกแล้วโอเคมาถึงห้องละ ไหน จดหมายเป็นอะไร มีแต่จดหมายขยะไม่ใช่จดหมายของโจอี้อีกแล้วเสียงที่มาจากถนนดูเหมือนมันจะดังเกินไปใช่แล้วล่ะฉันต้องการออกไปข้างนอก เราก็ ไปเอาจดหมายเหมือนเดิมสินะ เคาะก๊อก โจอี้โจอี้คือเพื่อนเพียงคนเดียวของเราเหรอ อะไรเนี่ย for sale เต็มเลย for sale เหมือนกัน for sale for sale ขายทิ้งหมดแล้วเหรอ แล้วทำไมตัวเราไม่ออกไปข้างนอกอะ หรือเป็นเพราะว่าตัวเราเป็น introvert หรือเปล่า อาจจะเป็นตัวเราเองนะที่เป็น introvert อะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคฉันเห็นพวกเขา อุ้ยมันมีเยอะกว่าเดิมว่ะ เฮ้ยปึ๊บปึ๊บนี่ความเร็วแสง เปิดดูยังอยู่เหมือนเดิม ก้มครับก้ม กลายเป็นสังคมก้มหน้าเฮ้ยเฮ้ยยังเอ้ยแม่งติดอยู่เหรอเฮ้ย โอ้ผมเกลียดตรงขึ้นบันไดเป็นบ้าเลย ติดขึ้นไปที่เพื่อน ชอบติดบั๊กอะ โอเค เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง หมดแล้วปะ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งก็น่าจะถึงห้องแล้วล่ะ แล้วห้องเราก็อยู่ชั้นบนสุดด้วยนะไม่มีลิฟต์ด้วย เจ๋งเลย กล่องจดหมายนั้นว่างเปล่าวันนี้เป็นวันที่แย่พวกเขาทั้งหมดกำลังดูฉันอยู่ใช่ไหมใช่พวกเขากำลังดูอยู่ ฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ ใช่พวกเขากำลังดูอยู่ตัวเกมต้องการสื่ออะไรวะเนี่ย กล่องไอ้นี้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วป่ะกล่องเนี่ย ต้องลงไปเอาจดหมายอีกแล้ว ฮึบ แน่อยู่ตรงนั้น รอบนี้ผมไม่เคาะอะไรละเสียเวลา โอ้ย ทำไมพวกเขาถึงจากไปล่ะฉันอยากอยู่คนเดียวฉันไม่รู้เอาวันแรกแล้วนะ ฉันอยากอยู่คนเดียว Leave me alone ติ้ง อากิล่า เอื้อ เปิดดู โอเคมันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าวะ เอ้ย หรือพวกนี้เป็นตัวแทนของคนที่ย้ายออกไปหรือเปล่า สื่อในๆว่าเป็นเพื่อนของเราเหรอ เพื่อนคนรู้จักของเราวันนี้เหรอโอเคจะถึงแล้วเว้ย อ่ะเคาะหน่อยก็ได้ ปิดประตูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอเคโจอี้ตายไปแล้วอันนี้ภาพหลอนแล้วเหรอเราหลอนไปเองเหรอ ยังเหมือนเดิม ฉันต้องเอาของของฉันไปด้วย ของของนายเหรอมันมีอะไรให้หยิบไปอะวิทยุเหรอ หยิบมาได้แล้วไปดีกว่าเอ๊ะ ไม่มีแล้วเหรอไอตัวดำๆนั่น ไม่มีใครอยู่เลย ขายไปหมดแล้ว ชั้นนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ ฉันตัวคนเดียวแล้วตอนนี้ ฉันตัวคนเดียวฉันตัวคนเดียว นี่คือสิ่งที่เราต้องการเหรอตัวคนเดียวแบบนี้นะ เปิดประตูไม่ได้ เรามาเช็คจดหมายเรากำลังรออะไรอยู่อะ โจอี้ตายไปแล้ว แล้วเรามาจดหมายทำไม ไม่เข้าใจเลยฮะ มันคงไม่มาดักรอผมอยู่ใช่ไหม บรรยากาศมันเงียบแปลกๆเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นตกใจประตู ฉันตัวคนเดียวแล้วตอนนี้ เสียงแกะกล่องเหรอ อย่ากังวลเลยโจอี้ฉันสบายดี โอ้ ในที่ไหนสักแห่ง เรียบร้อย เรื่องราวได้จบลงแล้วที่นี่ โอเคก็จบไปแล้วนะกับเกม Horror อีกหนึ่งเกมนะคือตัวเกมจะสื่อว่าโจอี้ซึ่งเป็นเพื่อนของเราแล้วเขาเป็นเพื่อนคนสำคัญคนเดียวของเราได้ตายไปเหรอแล้วเราก็รู้สึกเศร้าที่เพื่อนของเราตายไปเราก็เลยฆ่าตัวตายตามเหรอใครมีความคิดเห็นยังไงกับเนื้อเรื่องของเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างกันนะเดี๋ยวผมจะลองไปอ่านดูโอเคถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะใครมีเกมมาแนะนำหรือมีตรงไหนอยากบอกอยากแชร์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ